แล้วหันมาทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยที่ตัวเองเนี่ย มีหนี้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท นะครับ แล้วก็ ก่อนจะทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ กะว่าจะขายรถ นะครับ ไปสร้างบ้าน นะครับ รถเกิดไฟไหม้ นะครับ เดี๋ยวลองมา ฟังเรื่องราวชีวิตของผมนะครับ นะครับ ก็ เป็นอดีตข้าราชการครูครับ เอ่อ เงินเดือนตอนแรก ก็ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ฟันฝ่าชีวิตมามากมายครับ ก็ ดิ้นรนนะครับ ด้วย จำนวนเงินที่ไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับ ดูแลลูกนะครับ ผม นะครับ ช่วงนั้นนะผม เป็นหนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไปทำบุญวัดหนึ่งนะครับ ไปทำบุญวัดหนึ่ง พระอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าให้ทักให้ผมว่าไปทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ ให้มาทำอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์ ตอนนั้นก็บอกว่า เฮ้ย ก็ ยังไม่คิดว่าอสังหาริมทรัพย์คืออะไร ก็ยังไม่เข้าใจว่าอสังหาริมทรัพย์คืออะไร ผมไปหาท่านตอนเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ท่านบอกว่าให้ทำภายในปีนี้นะ อุ๊ย เหลืออีกสองเดือนนะครับ เหลืออีกสองเดือน ก็ตัดสินใจทำครับ ลงมือทำเลย ก็ ก้อนแรกที่ลงมือทำนะครับ อันนี้คือ ภาพภรรยาและลูกของผมนะครับ ก็ทำโดยไม่มีความรู้ครับ ก็ กู้สหกรณ์ไปซื้อที่นะครับ ที่บอกว่า กู้เพิ่มครับ ล้านห้าก็กู้เพิ่มไปซื้อที่อีก กู้เพิ่มไป ทีนี้ก็ ว่าจะขายรถ ผมทำรถมือสองด้วยตอนนั้นครับ ว่าจะขายรถไปสร้างบ้าน รถเกิดไฟไหม้ นะครับ เอ่อ เตรียม เตรียมช่าง เตรียมได้เลิกหมดแล้วครับ แต่อีกประมาณสองอาทิตย์กว่า รถเกิดไฟไหม้ผมจึงรวบรวม นะครับ ยืม ยืมเงินจากคนรอบข้างผมทั้งหมดเลยนะครับ เจอหน้าใครก็ ยืมหมดนะครับ คนละห้าหมื่น สามหมื่นแสน ก็สร้างบ้านหลังนี้เสร็จครับ ตอนนี้ ตอนนั้นยังไม่ ไม่ได้เรียนกับอาจารย์นะครับ โดยที่ไม่มีความรู้นะครับ บ้านหลังนี้ ผมสร้าง แล้วก็ทั้งสร้างทั้งขาย แปด เดือนนะครับ แปด เดือน แล้วก็จุดพีคกว่านั้นก็คือ ระหว่างผมสร้างบ้านหลังนี้ครับ ผมยืมมาหมดแล้วครับ วันที่ไปโอนบ้าน ผมก็จ่ายหนี้ รอบๆข้างผมครับ ประมาณ หกแสน กว่าบาท ระหว่างรอโอนบ้านก็ ลูกชายครับ เข้าเซเว่น นะครับ ตอนกลับ ตอนกลับจากไปดูบ้านนะครับ ก็มีเงินติดตัวอยู่ สามร้อย นะครับ สามร้อย ก็เข้าเซเว่น เข้าเซเว่นไป ผมเติมน้ำมันก่อนสองร้อยโดยโดยมีเงินติดตัวเนี่ยร้อยเดียวนะครับ ลูกก็เข้าเซเว่นก็ เข้าไปก็ หยิบของออกมานะครับ ปรากฏว่าเงินเกิน ผมก็ให้ลูก เอาเงินไปเอาของไปคืนนะครับ อันนั้นเป็นจุดที่สะเทือนใจนะครับ แล้วก็ คิดในใจว่า ผมต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ นะครับ ผมต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ แล้วก็ผ่านจุดนี้ให้ได้ครับ ก็ซื้อรถเก่ามาขับ นะครับ แล้วก็ขายบ้านหลังแรก ขายบ้านหลังแรกเสร็จปุ๊บ ผมก็คิดว่าต้องหาความรู้เพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมยังไงก็คือ ผมดู Google แล้วก็ YouTube ผมไปเห็นคลิปอาจารย์นะครับ สัมภาษณ์คนประสบความสำเร็จมากมาย หลายๆท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่าตอนแรกก็ฟังไปก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าทำได้จริง ก็ฟังไปฟังไปอันนี้ของจริงเลยเลยตัดสินใจมาเรียน นะครับ มาเรียนในคอร์สชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับ รุ่น ห้าสิบสอง ก็อาจารย์ก็ เขียนในหนังสือบอกว่าขอให้ครูโต้มุ่งมั่น ทำฝันให้เป็นจริงนะครับนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันสิบเก้า นะครับ เอ่อ เริ่มเรียนแล้วก็ก็ใช้วิชาอาจารย์เต็มขั้นแล้วครับ ก็คือใช้วิธีการเจรจาซื้อที่ดิน คือการวางเงินแล้วก็ไปซื้อ ทำหลังที่สองหลังที่สามเสร็จ นะครับ หลังนี้หลังหลังที่สองที่สามเสร็จ ภาพซ้ายมือก็คือ ก็ ต้องขอบคุณครอบครัวครับที่อยู่ข้างผมตลอดนะครับนั่นลูกชายนะครับ ช่วยผมไป ติดป้าย นะครับ ช่วยติดป้าย หน้าโครงการ ก็ขายหลังที่สองที่สามเสร็จ แล้วก็ไปเรียนชวนคุณเรียน สร้างขายหลังแรกให้ในร้านรุ่น